ครับกับสวัสดี FC นะครับก็วันนี้นำ เลขของ อาจารย์สาบเสือปีทองนะครับนำมาฝากกันนะครับ ชุดเลขชุด3ตัว2ตัวนะครับในงวดวันที่1กุมภานะครับ ให้มาชุดชนกันก็มี04นะครับ047นะครับ ก็เป็นเลขเด็ดนะครับหลังจากงวดที่แล้วออก395นะครับ งวดนี้ก็ให้ มีสถิติให้ดูนะครับ เป็นของอาจารย์ เสือซ่อนเล็บนะครับ เสือซ่อนเล็บปีทองนะครับก็เข้าในส่วนเลข3ตัวนะครับมีสถิติให้ดูนะครับ งวดนี้มาแล้วนะครับ ให้ มาไม่กี่หางนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเรามาดู เงินไหลทอง นะครับเงินไหลทองทองไหลมานะครับมาดูแนวทาง สลับเลข ซ้ายมือเป็น ซ้ายมือจอเป็นเลขบนนะครับ2กับ7นะครับ เลขหน้าค่อนข้างจะ แม่นอยู่นะครับหลักร้อยนะครับมี2กับ7นะครับ ส่วนเลขล่างก็จะเป็น1กับ6นะครับ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับหลุดนะครับสูตรนี้ ก็เป็นแนวทางไว้ให้ทุกท่านนะครับ มาดูแนวทางแอดไกรทองกับย่าโมออกศึกนะครับ ของย่าโมออกศึกนั้นให้ เลขล่างนะครับ เราจับคู่ได้นะครับ ก็นำเลข เจ้าที่เราชอบมา เพิ่มเข้าเลยนะครับเดี๋ยวจะจับคู่ให้ทุกท่านดูนะครับ ก็11นะครับ แล้วก็เราชอบ1ก็21นะครับ แล้วก็72นะครับ92นะครับ ก็ นำสูตรเลข2นะครับถ้าเป็นตัวอื่นก็ จับคู่วนนะครับวันนี้ลองจับดูนะครับ ให้แนวทางสำหรับแอดไกรทองก็เป็นเลขวิ่งบนนะครับ บรรดาสายวิ่งเลขวิ่งของแอดไกรทองนะครับเลขตัวเดียวนะครับ แนวทางสูตรนี้นะครับค่อนข้างแม่นอยู่นะครับสำหรับแอดไกรทองนะครับ นำมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ เผื่อทุกท่านอาจจะถูกใจนะครับ วันจันทร์นะครับเลขออกวันจันทร์คงจะหนีกันไม่ไกลเท่านี้นะครับคร่าวๆจับ เซิร์ฟดูนะครับ ก็มี2นะครับอิทธิกำลังวันเลข2นะครับสลับแอดไกรทองและย่าโมออกศึกนะครับ ที่ผ่านมาตัวหลักก็เข้านะครับสลับ ย่าโมออกศึกนะครับเป็นเลขเด็ดอยู่นะครับ นำแนวทางให้ทุกท่านไปวิเคราะห์เทียบกับสูตร FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ หากมีสูตรตัวเองก็นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่ง นะครับ เราคิดคนเดียวคิดไม่ออกนะครับนำ ทางอื่นตัวเลือกมาช่วยกันนะครับ เพื่อจะได้ถูกหวยรวยเบอร์กัน นะครับมาดู เลขของ วิ่งเข้าหาความสำเร็จงวดนี้นะครับงวดที่แล้วให้59นะครับล่างแต่ออกบนนะครับ งวดนี้ให้มาชุดเดียวเหมือนกันนะครับชุดอย่างนี้เคยออกตรงมาแล้วนะครับ705นะครับ05นะครับ เลขล่างก็45นะครับไม่แน่นะครับเลขล่างอาจจะออกตรงหรือจะขึ้นบนนะครับ ก็ หาลอตเตอรี่เผื่อไว้มันง่ายดีนะครับ เลข45นานๆแล้วนะครับไม่ออกนะครับ ตามมาหลายปีแล้วนะครับเลข45นี่ค่อนข้างจะออกยากถ้าทีเดียวนะครับ หาว่าทุกท่านชอบก็นำไปพิจารณากันลองดูนะครับว่าเลข45 45มันจะง่ายไหมนะครับก็4ก็เป็น0ก็เอา0ใส่05ก็ได้ครับ มาดูแนวทางนกตาทิพย์นะครับ นกตาทิพย์งวดนี้ให้เด่น2อีกแล้วนะครับ นกตาทิพย์ให้เด่น2นะครับ2 2 2 4 2 7 2 9นะครับก็ตรงกับย่าโมออกศึกนะครับที่ผมจับคู่แต่สลับคู่ให้นะครับ ครับก็ นำมาเป็นแนวทางให้ทุกท่านไปวิเคราะห์กันนะครับว่า มันจะเป็น ในทิศทางไหนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ ขอแค่1ไลค์1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ก็ ดูแบบ ยาวๆกันไปเลยนะครับไม่มีโฆษณากวนใจนะครับ มาดูแนวทางของอาจารย์หนุ่ยพลันนะครับ อาจารย์หนุ่ยพลันของเราก็หลุดไป2งวดเลยนะครับ งวดนี้จะกลับมาได้ไหมครับสลับ อาจารย์หนุ่ยพลันนะครับสลับปีที่แล้วเป็นปีทองของเขานะครับ ปีนี้ ปี64ปีวัวทองนะครับอาจารย์หนุ่ยพลันจะกลับมาอีกได้ไหมนะครับ ก็ตัวเน้นก็25นะครับ85นะครับ เด่นสุดก็จะเป็น8นะครับ78 87นี่นะครับ ตามค่อนข้างนานแล้วนะครับขอบปีเลยนะครับยังไม่ออกนะครับ87 78นี่นะครับ ค่อนข้างจะออกยากซะทีเดียวพอๆกับ54นะครับ45นะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางนำมาเป็นวิทยาทานบอกบุญกันทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ นำแนวทาง มาวิเคราะห์กันนะครับก็ใครก็อยากถูกหวยกันแหละครับ เป็นเงินเทวดานะครับ ความหวังของคนเราสามัญชนคนธรรมดาก็นี่แหละครับที่พึ่งทางใจนะครับก็เป็นในส่วนเลขนี่แหละครับ ที่จะทำให้เรา มีความหวังพอมีความหวังนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับโมทนาสาธุให้ทุกท่าน นะครับก็ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ นะครับก็ให้ทุกท่าน ต่อสู้ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ